สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lukgade Payakorn ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรัก โดยจะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีเป็นการทำนายดวงนะคะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามแบบของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งไพ่เนี่ยก็จะแบ่งละเอียดเป็นในแต่ละสถานะเลย ซึ่งจะแบ่งเป็นสามสถานะก็คือ หนึ่ง คนโสดสนิท สอง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ สาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้จะแต่งงานกันแล้วหรือว่าเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายโดยอิงจากลัคนาเป็นหลัก ถ้าคุณยังไม่ทราบลัคนายังไงรบกวนให้ไปผูกดวงเพื่อหาลัคนามาก่อน วิธีการผูกดวงด้วยตนเองเกดทำเอาไว้ให้ดูแล้ว เป็นลิงก์แปะเอาไว้อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ รบกวนเลื่อนลงไปที่ใต้คลิป แล้วกดคำว่าโชว์มอ จะมีข้อมูลขึ้นมามากมายเลย วิธีการหาลัคนาด้วยตัวเอง เป็นลิงก์อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเกิดก็จะหาลัคนาไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูจากราศีก็ได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันเลยนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะเกตรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ลิงก์ของ Facebook ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้คลิปนี้ตรงนี้นะคะ แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกัน ลิงก์ของ ไลน์ ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงนี้ค่ะ แอดไลน์นะคะ แล้วก็กดคำว่า add friend หรือว่าเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่สนใจอ่านนิยายนะคะ เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วย สามารถสั่งซื้อนิยายของเกดได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ คลิปนี้เป็นการ ทำนายดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาของคุณก็อยู่ตรงนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระจันทร์ ซึ่งเราจะไม่ได้ตามดาวพระจันทร์นะ เพราะว่าท่านเดินย้ายภพเรือนเนี่ยย้ายราศีเนี่ยทุกๆวันทุกๆสองวันครึ่ง ทำให้การไปตามดูดาวพระจันทร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากอะนะคะ ดังนั้นเราก็จะดูที่ว่าในลัคนาของคุณมีดาวอะไรมาทำปฏิกิริยาบ้าง ซึ่งช่วงเดือน กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเดือนนี้เนี่ยมีดาวนะคะมาลุมมาตุ้มมาอยู่ในภพปัตตนิ ซึ่งเป็นภพแห่งความรักแล้วก็เป็นเป็นภพเรือนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับลัคนาของคุณเนี่ยแบบนี้เลยมีดาวหลายดวงเลยถ้าคุณเห็นนะคะก็จะเห็นว่าโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าดวงพอมันลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมักจะมีเรื่องวุ่นวายในเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของความคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์ด้วยอย่างไรก็ตามจะคนเยอะเรื่องแยะยังไงก็ตามดาวความรักของคุณคือดาวพระเสาร์เขาเข้มแข็งเป็นเกษตรดังนั้นมันก็จะเหมือนเป็นคู่แท้ปาฏิหาริย์ก็คือมันมีปัญหาเยอะมันจุกจิกมันมีคนมากมายในความสัมพันธ์แต่คุณก็จะฝ่ากระแสปัญหาเหล่านั้นแล้วคุณทั้งคู่ก็ยังฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันได้นะคะอันนี้คือภาพรวมเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันไปว่าดาวอะไรบ้างที่มาอยู่ตรงนี้ อย่างแรกเลยนะคะก็เป็นเรื่องของดาวการเงินนะคะดาวพระอาทิตย์ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับคุณหรอกดาวพระอาทิตย์จริงๆแล้วเขาก็เป็นดาวคู่ธาตุของดาวความรักของคุณดาวหนึ่งกับดาวเจ็ดเนี่ยดาวพระเสาร์กับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุกันดังนั้นก็ไม่ได้ส่งผลเสียทำให้ความรักก็มีความมั่นคงดีนะคะทีนี้ก็มีดาวพระพฤหัสดาวพระพฤหัสจริงๆแล้วเป็นดาวบุญนะเป็นเป็นดาว ประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะเป็นดาวบุญว่าดาวพฤหัสมาส่องแสงถึงคุณมาอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยมันก็ให้ผลดีในเรื่องของบุญหนุนนำนะคะแต่ดาวพฤหัสเขาก็พกพามาซึ่งสองภพเรือนก็คือภพสุภะและภพอริสุภะก็แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองดังนั้นยังถึงมองว่ามันก็ยังเกิดความถ้าในเรื่องของความรักมันก็ยังเกิดความรุ่งเรืองยังเกิดความสดใสได้อยู่แต่ในคำว่าอริแปลว่ามันมีเรื่องจุกจิกให้ต้องรำคาญหัวจิตหัวใจ ต่อมาก็เป็นดาวพระ พุธดาวพระพุธมาจากภพเรือนวินาศและภพสหัชชะนะคะก็คือดีหนึ่งเสียหนึ่งวินาศคือเสียสหัชชะคือดีอันดีก่อนสหัชชะก็คือมีการติดต่อสื่อสารเจรจากันมีการพูดคุยกันดังนั้นมีปัญหาอะไรมันก็สามารถพูดคุยกันได้วินาศแปลว่าพังทลายแปลว่าเสียหายแปลว่าปิดบังซ่อนเร้นในกรณีนี้ก็อาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นกันมีเรื่องซุกซ่อนมีเรื่องที่คุยกันแล้วเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องงั้นไม่คุยดีกว่าเก็บ ปัญหาหรือเก็บความรู้สึกอะไรบางอย่างเอาไว้ในใจปิดบังเอาไว้เพราะว่าอยากจะประคับประคองให้มันไปได้ในทรงที่ดีและก็เลยไม่อยากที่จะเอาปัญหาเข้ามาขุดให้ให้มันเกิดเรื่องนะคะดังนั้นก็เลยอยู่ในจุดที่มันอาจจะมีเรื่องอึดอัดอาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นระหว่างกันระหว่างคุณกับคู่เพียงแต่ว่ามันก็ถือว่าช่วงนี้ทำให้มันผ่านไปได้เพราะการที่ไม่เอามันขึ้นมาไม่กวนน้ำให้มันขุ่นน้ำข้างบนมันก็ใสโอเคแหละเบื้องล่างเบื้องลึกมันยังขุ่นอยู่มันตกตะกอนลงไปเราไม่ไปกวนมันขึ้นมามันก็ดูแล้วมันก็ยังดูใสให้มันพอผ่านในช่วงนี้ไปได้ในช่วงที่ดาวมันคนเยอะเรื่องแยะมันลุมมาตุ้มก็นั่นแปลว่ามันมีปัญหารอบด้าน คือปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนรักบางทียังมีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาที่จะเคลียร์ เพราะปัญหารอบด้านเนี่ยมันเข้ามาทำให้เราผนึกกำลังกันก่อน เดี๋ยวเราช่วยกันแก้ปัญหาคนรอบข้างที่มาสร้างปัญหาให้กับเราก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของเราสองคนเนี่ยเดี๋ยวไว้ทะเลาะกันทีหลัง อาจจะเป็นทรงประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้ว ส่วนคนโสดสนิทโอกาสในการที่จะเจอเจอความรักมีแน่นอน เพราะว่าคุณมีทั้งดาวพระเสาร์ดาวความรักของคุณเข้มแข็งเป็นเกษตร คุณยังมีดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวบุญเป็นดาวที่เมื่อมาอยู่ในภพของความรักมันมีโอกาสได้ spark นะคะ spark มีหัวจิตหัวใจที่ฟรุ้งฟริ้งในเรื่องของความรักได้ แถมคุณยังมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวความรักของดวงโลกมาอยู่ตรงนี้อีก ดาวพระศุกร์ยังถือว่าเป็นดาวลาภะนะคะ ลาภะก็แปลว่ามันมีความมีเสน่ห์อ่ะนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคุณมี ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธมาสถิตรวมกัน ดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเนี่ยมันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเป็นคู่เจ้าเสน่ห์ ดังนั้นเมื่อดาวคู่เจ้าเสน่ห์มาอยู่ในภพความรัก แปลว่าเสน่ห์รุนแรงมาก มีโอกาสที่จะมีคนรักเข้ามาให้เลือกหลายคน โอกาสในความรักใหม่ๆที่จะผุดมีไหมมี เพราะดาวความรักใหม่ๆ ดาวความรักสดใสก็เข้มแข็งเป็นเกษตร อยู่ในภพ นี้นะคะ อยู่ในราศีเมษ นะอาจจะไม่ใช่ภพความรักสดใสนะคะมันเป็นภพการงานแต่ว่ามันเป็นดาวที่มาจากภพเรือนความรักสดใสทำให้พอมันเข้มแข็งเป็นเกษตรโอกาสสำหรับคนโสดก็มีดังนั้นในช่วงวาเลนไทน์นี้คนโสดก็พยายามเปิดตัวนะคะอาจจะได้เจอเจอจากการทำงานได้เจอเจอจากการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะอันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวต่อมาเราจะมาพูดกันถึงไพ่บ้างค่ะเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันก่อนว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมไพ่ก็พูดเหมือนดวงดาวแหละว่าคุณมีเสน่ห์มากแล้วมันก็จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยมาลุมมาตุ้มลุมรักคุณเลยนะคะมีโอกาสที่จะเจอเจอคนจากการเดินทางหรือว่าจากการทำงานทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณชอบแล้วเจอเจอหลายคนด้วยนะคะสวยหล่อเลือกได้เลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณคิดคิดอยู่พอมันมีคนเยอะถ้ามันมาคนเดียวมันก็ไม่ต้องคิดอะไรนะแต่พอมันมีคนเยอะมันก็ต้องคิดหน่อยว่าเอ๊ะจะเลือกใครดีใครที่เราเหมาะสมที่จะดำเนินต่อในการที่จะ ไปเรียนรู้ไปศึกษากันต่อไปนะคะมีคนมาให้เลือกเยอะดีแต่ไม่แนะนำให้คุณเลือกคุยทุกคนหรือคบทุกคนแล้วก็เก็บไว้เป็นตัวเผื่อเลือกนะเพราะว่าดาวคุณเนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวบุญเนี่ยเดี๋ยวพอย้ายออกไปสู่ในภพที่เรียกว่าภพมรณะนะคะในช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยนะคะบางทีจะไม่เหลือใครเลยดังนั้นคุณตั้งสติมองดูซิว่าคนไหนที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจที่สุดคนไหนที่รู้สึกว่าเขาคุยกับคุณคนเดียวแล้วลองเลือกคุยกับแค่คนคนเดียวคนนั้นก่อนถ้ามันไม่ใช่นะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่คุยทีละคนไปจะดีกว่า ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ สถานการณ์มองว่าโอ้มันมารุมมาตุ้มปัญหาเลยมีเรื่องของคนใหม่เข้ามาเป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือกเพิ่มทั้งทางฝั่งคุณและทางฝั่งเขานะคะทั้งตัวคุณและตัวเขามีเสน่ห์แพรวๆด้วยกันทั้งคู่จะมีคนเข้ามาใหม่ทางคุณมีคนเข้ามาใหม่ทางเขาแล้วบางทีก็เหมือนมีการ ประชดประชันกันคือมีคนเข้ามาใหม่ทางเขาบางทีคุณเห็นคุณก็อ่ะมีคนเข้ามาใหม่ทางคุณจริงๆคุณไม่ได้คิดอะไรกับไอ้คนใหม่นี้แต่ว่าคุณเห็นเขาทำคุณเห็นเขาคุยกับคนใหม่คุณก็คุยบ้างอย่างเงี้ยมันก็เลยอยู่ในสถานการณ์ที่อึมครึมคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์มากเลยทีเดียวหรือไม่ก็มีอะไรบางอย่างที่มาเป็นตัวกลางที่มาสร้างปัญหาให้กับคุณทั้งคู่ นะคะมีไพ่เดวิลขึ้นซึ่งเป็นไพ่ของพันธนาการมีใครบางคนเข้ามาแล้วก็มีไพ่เลขสามคือสามดาบแปลว่ามันไม่ได้มีกันแค่สองคนและมันมีตัวกลางซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่ามีคนใหม่เข้ามาแต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ใช่เรื่องของคนใหม่แต่เป็นเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกติด เจ้านายหรืออะไรก็ตามอ่ะนะอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่เป็นพันธะมาคั่นกลางระหว่างคุณทั้งคู่เอาไว้แล้วทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยอยู่ในจุดที่อึมครึมอึมครึมอยู่ช่วงหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามมันเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้อุปสรรคปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเข้ามาเป็นบทพิสูจน์ที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเออเออเรารักกันจริงเรารักกันมากขึ้นบางทีเนี่ยพอไม่ได้เจออุปสรรคไม่ได้เจอปัญหาเราก็ไม่ได้รู้ว่าเราผูกพันเขาแค่ไหนเราต้องการกันและกันแค่ไหนพอมีอุปสรรคหรือมีตัวเลือกใหม่เข้ามาแล้วมันมีตัวเปรียบเทียบแล้วเราเลยทำให้หันมาเห็นค่าของกันและกันแล้วรู้สึกว่าที่เรามีกันและกันอยู่เนี่ยมันดีนะมันควรจะพัฒนาดังนั้นอยู่ดีๆก็เกิดปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างขึ้นมาทำให้คุณกับเขารู้สึกว่าเออเราสลัดไอ้ปัญหาต่างๆที่มันมารุมมาตุ้มเราแล้วเราเดินกันต่อไปแล้วพัฒนาดีกว่า แบบนี้เลยนะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันด้วยนะคะดังนั้นก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้ไหมนะคะหรืออย่างน้อยเนี่ยการที่มีคนเข้ามาทางฝั่งคุณ หรือทางฝั่งเขาเนี่ยมันจะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยเริ่มกลับมาคิดกลับมามองว่าเออเมื่อก่อนมันเป็นแค่คนคุยมันไม่มีสถานะมันก็เรื่อยๆมันไม่มีจุดเปลี่ยนเอ๊ะนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราควรจะมีสถานะให้แก่กันไหมคนอื่นๆที่เขาไม่ได้รู้ว่าเราอ่ะมีใครคุยแอบๆอยู่เนี่ยเขาจะได้รู้เขาจะได้ไม่มายุ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วสถานการณ์มองดูว่ามีปัญหาอยู่ลึกๆระหว่างคุณทั้งคู่แต่เป็นช่วงเวลาที่ไม่อยากจะเอาปัญหานั้นมาถกเถียงกันก็เลยกลบปัญหานะคะขุดหลุมแล้วก็ฝังปัญหาแล้วก็ขุดหลุมปิดเอ้ยกลบนะคะหน้าดินซะปิดเรียบสนิทนะคะปัญหายังคลุกรุ่นอยู่ในใจปัญหาถูกตกตะกอนไว้ด้านล่างไม่ได้หายไปแต่ในช่วงเดือนนี้มีงานรื่นเริงหรือมีธุระหรือมีเรื่องยินดีน่ายินดีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่อยากจะขุดปัญหาเหล่านั้นขึ้นมาพูดให้มันกวนอารมณ์เราก็เลยไปโฟกัสในสิ่งดีๆที่มีร่วมกันนะคะอาจจะเจอเจอเรื่องดีๆ นะบางคนอาจจะได้ลูกบางคนอาจจะได้ของขวัญได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ไปลองรถใหม่กันเถอะไปมันตกแต่งบ้านใหม่กันเถอะแต่ถามว่ามันยังมีปัญหาอยู่ลึกๆไหมยังดูว่ามีนะนะคะเมื่อกี้ลืมพูดไปอย่างหนึ่งในเรื่องของดวงดาวการที่ดาวพระเสาร์นะดาวความรักของคุณมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีมาตรฐานเข้มแข็งเป็นเกษตรก็จริงแต่มันก็มีมาตรฐานเป็นพินทุบาทด้วยพินทุบาทก็แปลว่าดวงแตกดวงช้ำดังนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องที่ยังช้ำอกช้ำใจอยู่ลึกๆเพียงแต่ในช่วงเวลานี้มันมีดาวพฤหัสคือดาวบุญเนี่ยมาช่วยทำให้ไอ้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยมองข้ามมองผ่านกันไปได้แล้วไม่เอามาเป็นเรื่องใหญ่แล้ว enjoy กับความสุขที่มีอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะกำลังมีอะไรดีๆเข้ามาเนี่ยนะคะไพ่ก็ได้ไพ่สิบเหรียญเต็มจริงๆเมื่อกี้ลืมพูดไปในเซตของคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะนั่นก็ได้ไพ่สิบเหรียญเต็มในที่สุดนะคะไพ่สรุปได้ไพ่เดียวกันเลยคือไพ่สิบเหรียญเต็มดังนั้นยังเชื่อว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรชาวกรกฎคุณจะ จูงมือกับคนรักคนคุยของคุณฝ่าฟันปัญหาและทำให้ความรักมันดำเนินต่อไปได้ค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้สำหรับครั้งนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ